นี่นะครับวันนี้ วันนี้วันที่ แปดนะครับ วันนี้วันที่แปดสิงหา หกหก นี่ดูต้น จำปาดะนะครับ ขึ้นเชื้อราหมดเลย นะครับ เชื้อรากินใบกินต้นเรียบร้อยหมดเลยครับรากเทียมหมดเลย แต่หลังจากใช้ปุ๋ยแล้วนะครับ เนี่ยครับหลังจากใช้ปุ๋ยแล้ว เนี่ยดูยอดเนี่ยเริ่มแตกยอด เริ่มกิ่งกิ่งมันเนี่ย เริ่มกิ่งมันมันจะมี ใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ ใช้ อาทิตย์ที่สาม นะครับมีใบใหม่ขึ้นมา เห็นผลนะครับเห็นผล นะครับ เชื้อราหมดเลยครับใบร่วงหมดเลย ไม่เหลือ นะครับ เริ่มฟื้นครับเริ่มฟื้น นี่จำปาดะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูต้นทุเรียนต่อ